จวนแล้ว ครับจวนแล้วจวนแล้วนะครับสอนด้วยชีวิตและการกระทำของเรานะสอนด้วยการสำแดงคุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิมให้ชัดเจนแก่ลูก สอนว่าวัฒนธรรมไทยนี่นะครับมีคุณค่าที่ไหน จริงไหม มีคุณค่าอย่างที่พ่อแม่ต้องการที่จะรักษาไหม คุณพ่อคุณแม่จะรักษาไหมถ้าใช่แสดงให้ออกมาให้เห็น ให้สำแดงถึงคุณค่านั้นจริงๆนะฮะ เพราะเราสำแดงไหม เราได้พูดถึง ความเป็นไทยหรือสอนประวัติ ประเทศไทยนะฮะในวัฒนธรรมไทยในประเพณีไทยแล้วก็ดียังไง มีคุณค่ายังไงต่อชีวิตของเขา เพราะว่า เราเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมานี้เราเป็นเรียกว่ามนุษย์เศรษฐกิจ เรามักจะเน้นกำไรหรือขาดทุน อะไรที่ทำไปแล้วขาดทุนไม่เอา อะไรที่ทำไปแล้วกำไรเอา เด็กก็เช่นเดียวกัน ในการดำเนินชีวิตของเขาถ้าสมมุติว่าชีวิตของเขาสิ่งที่เราพ่อแม่สอนเนี่ยเข้ามาคำนวณแล้วดีดลูกคิดแล้วเอ๊ะมันไม่เห็น มีคุณค่าเท่าไหร่ ไม่เห็นมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน ไปที่ไหนไม่มีใครพูดภาษาไทยนอกจากที่บ้าน ตายายสองคนนั้นนะพูด ตัวเองก็รู้สึกว่าไปที่ไหนก็พูดภาษาอังกฤษไปที่ไหนคนก็ดำเนินชีวิตแบบฝรั่งเพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่า เอาแบบนี้ขาดทุนแน่ ไปเอาที่ที่ทุกคนเนี่ยทำอยู่เป็นที่กำไรเห็นไหมครับเขาเลือก ที่กำไรมากกว่า ที่คนอื่น เป็น อันนะอันนี้ก็ทำให้เราถ้าเราอยากจะสอนลูก ความเป็นไทยนี้เราจะต้องสำแดงให้เขารู้ว่าวัฒนธรรมไทยนี้มีคุณค่าจริงๆชีวิตจะกำไร ชีวิตจะมีคุณค่าชีวิตจะโดดเด่นขึ้นมา เขาจะเอา เนี่ยเวลานี้เมืองไทยนี่นะฮะซึ่งเวลานี้อเมริกานี้กำลังเริ่มแล้วนะฮะ เมื่อก่อนนี้นะครับสมัยเด็กๆเนี่ย โรงเรียนจีนเนี่ยปิดหมดเลย สมัยก่อนคอมมิวนิสต์ใช่ไหมปิดหมดเลยห้ามเลย ตอนนี้นะฮะ ตรงกันข้าม เพราะว่าเขารู้ว่าเรียนภาษาจีนเวลานี้กำไร ทำธุรกิจทำอะไรทุกอย่างได้กำไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะฮะ วันหนึ่งผมขึ้นเครื่องนะฮะจาก แอล เอ ไปกรุงเทพเนี่ยมีพวกอินโดนีเซียเนี่ยตัวดำๆเลย หน้าตาดำปีปีเลยนะแต่พูดภาษาจีนคล่องเหลือเกิน ผมถามเขาว่าไปเรียนจากไหนเขาบอกที่ปักกิ่ง ไปเรียนจากไหนที่ไต้หวัน เพราะว่าเขาเตรียมตัวแล้ว มีพวกนางพยาบาลมีพวก engineer มีพวกอะไรเนี่ยเยอะเลยไปเรียน ภาษาเพื่อเตรียม เพื่อจะได้กำไรชีวิตในไม่ช้านี้ ซึ่งเวลานี้ก็ถึงแล้ว ธุรกิจการค้าในเมืองไทยก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้สอนภาษาจีนทั่วเลย ผมมีลูกศิษย์หลายคนที่จบ ไอ ที เอส ตอนนี้ก็ไปสอนภาษาจีนที่ที่โรงเรียน Airbag มหาวิทยาลัยหลายแห่ง เพราะอะไร เพราะว่า วัฒนธรรม นะครับ จึงทำให้เราจะเห็นว่า ลูกของเราที่อยู่ในอเมริกานี้เขาก็ชั่งดู ว่ากำไรหรือขาดทุน มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า เราต้องสำแดงให้ชัดนะครับ ประการที่สามให้ทำการเน้นความได้เปรียบ ในความเป็นบุคคลที่มีสองวัฒนธรรมนี้มาเลยนะครับแคตตี้ ผมมีลูกสามคนผมกับภรรยาก็คนละวัฒนธรรมคนละภาษา เมื่อเวลาลูกโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็เรียกว่า frustrate รู้สึก identity identity crisis ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเอกภาพของตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเอเชียนหรือเป็นขาว เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไปอยู่ในกลุ่มคนขาวเขาก็รู้สึกไม่ใช่ขาว ไปอยู่เอเชียนก็รู้สึกไม่ใช่เอเชียน ก็เลย เลยเดินทางไปหาตัวเองเลย นะไปทั่วโลกไปหาตัวเอง เรียกว่า discover one himself ตอนเขาไปหลายที่หลายทางเขากลับมาบอกว่า พ่อยังหาคำตอบไม่ได้ ผมบอกว่าลูกอย่าไปหาที่อื่นเลย พ่อมีคำตอบ บอกว่าพ่อจะบอกว่า จอชัวไม่ใช่เอเชียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จอชัวไม่ใช่ฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จอชัวเป็น ทั้งสองอย่าง สอง culture จอชัวจะต้องยอมรับความเป็นตัวจริงว่าตัวเองสอง culture สอง being อยู่ข้างในตัวจอชัว และผมก็เลยเอาเอาตัวเองเป็นแบบอย่างให้เขาบอกว่าจอชัว พ่อเกิดมาพ่อเป็นคนจีน แม่เป็นคนไทย นะฮะแล้วก็เรียน ชั้นมัธยมต้นๆที่อเมริเอที่ที่เมืองไทย นะฮะแล้วก็มาเรียนมหาวิทยาลัยที่อเมริกา แล้วก็การศึกษาทุกอย่างในอเมริกา เพราะฉะนั้น แต่งงานกับคุณแม่เป็นฝรั่งนะเพราะฉะนั้นพ่อนี้จะบอกว่าเป็นคนจีนไหมไม่ใช่ ถ้าเวลาผมไปที่เมืองจีนผม สั่นหัวเลย คือไม่รู้ว่าทำไมคนจีนเป็นอย่างนี้ ไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไปคนไทยแท้ๆคนไทยนี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เราอะ แต่มาอยู่อเมริกาไปเข้ากับพวกฝรั่งก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นแท้จริงผมเป็นอะไรกันแน่ ในที่สุดผมก็เลยหาคำตอบได้ว่า ผมไม่ใช่วัฒนธรรมหนึ่งวัฒนธรรม แต่ผมเป็น multicultural being เป็นผู้ที่มีหลายวัฒนธรรมอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นผมจึงเรียกตัวเองว่าเป็น บุรุษนานาชาติ Internet International being นะฮะที่ตอนไหนที่ผมมีความสุขที่สุดไม่ใช่อยู่อเมริกาไม่ใช่อยู่เมืองไทยไม่ใช่อยู่เมืองจีนแต่ตอนที่บินอยู่ในอากาศ มีความสุขมากเราไม่ต้อง identify ว่าเป็นเชื้อชาติวัฒนธรรมไหน นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงถ่ายทอดนี้ให้กับลูกชายลูก อย่าไป frustrate เลย จงยอมรับว่าจอชัวกับพ่อเนี่ยเหมือนกัน เป็น international being เป็น multicultural being นะฮะเมื่อทำเช่นนั้นจึงทำให้ลูกเนี่ยสงบลง ยอมรับแล้วว่าใช่ดีใจที่พ่อให้คำตอบ นะจากนั้นมาเขาก็ไม่ไม่ frustrate เขาก็ดำเนินชีวิตในความเป็นตัวของตัวเอง นะเขาก็สามารถที่จะมีความภาคภูมิใจบอกกับคนที่ทำงานว่าเขา เขามีพ่อเป็นไทยจีนแล้วก็มีแม่เป็นฝรั่งเขาก็ภูมิใจ เขาไม่หลบซ่อนไม่อะไรอีกแล้วไม่มีความละอายเขามีความภูมิใจในความเป็น คนสองสามวัฒนธรรมนะเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ใช่กี่วัฒนธรรมปัญหาว่าเราจะเชื่อมได้อย่างไร จะอยู่ด้วยกันยังไง อันนี้เป็นปัญหาที่คุณแคทซี่ใช่ไหม ใช่คุณแคทซี่จะต้อง พัฒนาให้มีทักษะในการที่จะเอาวัฒนธรรมสองสามวัฒนธรรมเนี่ยมาผสมผสาน ที่จะเข้ากันอย่าไปบอกว่าเฮ้ยเวียดนามไม่ไม่เอาไหนเลยไม่ดีไม่ฮะเขาก็มี วัฒนธรรมที่ดีของเขาและมีและของเราด้วยนะเมื่อก่อนผมกับคุณแนนซี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้ เราพยายามที่จะ เรียกว่าอะไรนะ บีบบังคับให้ต่างคนต่างอยากจะบีบให้เขาเป็นคนไทย เขาก็พยายามบีบให้ผมเป็นฝรั่ง แล้วบีบไม่ได้ฮะ เพราะว่าเรา ไม่ใช่เด็กๆแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นในที่สุดเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับยอมรับว่าเขาเป็นฝรั่งเขาก็ยอมรับว่าผมเป็นเอเชียน เพราะฉะนั้นจึงทำให้การอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ขัดแย้ง อย่างรุนแรงอย่างสมัยก่อน เมื่อก่อนเรา มีปัญหาเรื่องอาหาร เขาก็ทำอาหารอย่างนั้นผมก็อยากจะทำอันนี้เพราะรู้สึกว่าอึดอัดแต่พอแต่งไปสักห้าหกปีเราก็ตกลงว่า เราเปลี่ยนรสชาติไม่ได้ เราสามารถกินอาหารซึ่งกันและกัน บางครั้งบางคราวแต่ว่าในที่สุดเราก็ต้องย้อนกลับมา รสชาติเดิมของ ในที่สุดเราก็ตกลง เวลาอยู่ในห้องครัวเขาก็ทำอาหารฝรั่งสำหรับให้เขาผมก็ทำอาหารไทยสำหรับผม นะก็ไม่มีการขัดแย้ง อยู่ด้วยกันได้ เวลาทานข้าวอาหารบางทีก็ก็ทานของของไทยผมก็ทานของฝรั่งมัน มันไม่ต่างกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่า แต่เรา appreciate ทั้งสองอย่าง นะครับเมื่อเรามีท่าทีเช่นนั้นมีการกระทำและมีการตกลงแล้วเราก็อยู่ได้สบาย ลูกของเราก็เช่นเดียวกันเราจะต้องพยายามที่จะเน้น นะครับว่าเขาเป็นคนได้เปรียบ เขาดีเด่นกับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนรู้วัฒนธรรมอย่างเดียวแต่เธอเนี่ยดูได้สอง สองวัฒนธรรม เธอเข้าใจทั้งวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมฝรั่งนะครับ เอาละ ประการสุดท้ายบอกสอนด้วยการปฏิบัติอย่างธรรมชาติ เวลาสอนลูกในเรื่องวัฒนธรรมไทยเนี่ยอย่าบังคับอย่าฝืนอย่าไปยั่วโทสะ บังคับบีบบังคับเขาให้แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบไหน ถ้าเราเอาจริงเอาจังที่จะให้เขารักษาความเป็นไทยเนี่ยส่งเข้าไปเมืองไทยบ้าง พาเข้าไปเมืองไทยบ้างอยู่ที่นั่นสักสองสามเดือนหรือปีหนึ่งสักครั้งสองครั้งนี่นะเขาเรียนแบบธรรมชาติ นะฮะเมื่อก่อนทุกสองสามปีผมก็จะพาครอบครัวลูกๆไปเมืองไทยเขาชอบไหมชอบ เขามีความภูมิใจในความเป็นไทยไม่ใช่เวลานี้ลูกสาวผมเป็นนางพยาบาลถ้าเขาเจอใครที่พูดภาษาไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนไทย เขาก็จะนะฮะจะคุยกับเขาแล้วก็ให้ให้ความสนใจพิเศษให้กับเขาเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเขาเขาเป็นคนไทย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีความ เข้าใจแล้วมีการยอมรับแล้วเขาก็จะมีความภูมิใจในความเป็นไทย นะครับแต่การที่เราจะบังคับว่าเขาได้ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้หรอก นะฮะเรา เขาได้แค่ไหนก็ขอบคุณพระเจ้าก็แล้วกัน นะฮะแล้วก็ความเป็นไทยเนี่ยเรียกว่าเราเองก็ เวลากลับไปเมืองไทยนี่นะครับหน้าตาไทยแต่ว่าไอ้ไอ้กลิ่นนี้ไม่ใช่คนไทยแล้ว มันกลิ่นฝรั่ง เข้าใจไหมฮะ พอไปเนี่ยพูดภาษาไทยเนี่ยมันก็ออก ออกเนยแล้วมีมีมีกลิ่นเนยออกมาแล้ว เห็นไหมครับเดี๋ยวพูดภาษาไทยสองประโยคภาษาอังกฤษล่อมาหลายประโยคเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มเปลี่ยน ขนาดเรายังเปลี่ยนเลยลูกจะไม่เปลี่ยนได้ยังไง เพราะอย่ายอมรับความจริงอันนี้นะครับ สอนด้วยท่าทีในแง่บวกเสมอ อย่ามองในแง่ลบ อย่ามองวัฒนธรรมสองวัฒนธรรมนี้ในแง่ลบ อย่าไปดูถูกส้มหรืออย่าไปดูถูกแอปเปิล มันสองอย่างไม่เหมือนกัน แต่อร่อยทั้งสอง ขึ้นอยู่กับว่าตอนไหนเราจะกินอะไรได้มันอร่อย แต่เรา appreciate ทั้งสองอย่าง วัฒนธรรมไทยก็ยอด วัฒนธรรมฝรั่งอเมริกันนี้ก็โอเคนะครับ เรา appreciate ทั้งสองอย่าง แล้วก็สอนลูกให้พอใจในทั้งสองอย่าง และก็ภูมิใจทั้งสองอย่างด้วย ต่อไปเขาก็จะไป ผมเชื่อแน่ว่าลูกของเราเมื่อไปที่ไหนประเทศอื่นไม่ใช่เมืองไทยเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นอเมริกัน ใช่ไหม ต่อแน่นอนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะบอกว่า I'm American นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นอเมริกัน เราจะต้องส่งเสริมเขาให้มีความภูมิใจเป็นอเมริกัน แต่ในฐานะที่ก็ยังมีเชื้อไทย เราก็ต้องให้เขารักษาความมีเชื้อไทยอยู่บ้าง ให้เขารู้ว่าเขาก็นะฮะมีภูมิหลังที่เป็นคนไทยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดมองทุกอย่างในแง่บวก สอนด้วยแง่บวก อย่าสอนด้วยแง่ลบ สุดท้ายสรุปนะครับ เพราะว่าผมเห็นอาจารย์สุชาติบอกว่า ห้าโมงนะครับ นี่ ห้าโมงห้านาทีแล้ว สรุปการสอนวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนให้กับลูกนั้นเป็นสิ่งประเสริฐและดี เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะดี แต่เราต้องมีความตระหนักว่าเรื่องวัฒนธรรมนั้นเป็นวิถีการดำเนินชีวิตประจำวันของคนเรา มันวิธีการดำเนินชีวิตวิถี มันไม่ใช่เป็นอะไรที่เรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ ต้องซีเรียสขนาด การดำเนินชีวิตมีวิถีชีวิตหลายแบบหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนที่เราได้รับมาเราก็ใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตนะฮะ จะทำการบังคับหรือฝืนให้คนอื่นปฏิบัติอย่างไม่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของเขาก็ยากนะนะฮะ เพราะว่าชีวิตลูกเราเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมอเมริกัน สิ่งแวดล้อมที่ในวัฒนธรรมที่เราบังคับไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่ในกระแสของนะการฟูมฟักหลอมนะให้เขาเป็นคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปฝืนข้อเท็จจริงอันนี้ก็ยากยากมากนะครับ ดังนั้นจงสอนลูกด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความรักที่แท้จริง อันนี้คือหลักการของคริสเตียนเรา คือ พระเจ้าทรงสร้างวัฒนธรรมทุกวัฒนธรรม ไม่มีวัฒนธรรมไหนที่เลวร้ายไม่ดี หรือวัฒนธรรมไหนที่สุดยอดยอดเยี่ยมที่สุดไม่มี นะฮะมีแต่แตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยู่รอดได้ ถ้าเราอยู่อย่างมีความสันติสุขได้ ก็คือเราจะต้อง ยอมรับ ทุกวัฒนธรรมที่เข้ามาในชีวิตของเรา และเมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้เราเป็นคนที่มีความเข้าใจ นะครับ ผมชอบคำที่พระเยซูทรงตรัสบอกว่า ถ้าท่านทั้งหลายรู้ความจริงและความจริงก็จะปลดปล่อยทั้งหลายเป็นไทยแท้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความจริงเกี่ยวกับวัฒนธรรมฝรั่ง วัฒนธรรมไทย และบริบทที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย เมื่อเราเข้าใจทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับ เราก็จะมีอะไร อิสระฟรีในการดำเนินชีวิต เราไม่ถูก บีบบังคับหรือทำอะไรที่ไม่เป็นที่เสริมสร้างชีวิตของเราและไม่เสริมสร้างชีวิตของลูก วันนี้เอาแค่นี้นะครับ ขอให้ร่วมใจที่ ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบคุณพระองค์ ขอให้พระองค์ทรง สอนพวกเรา ในกระบวนการแห่งการดำเนินชีวิตในบริบทของสองวัฒนธรรม โดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีความปรารถนาที่จะรักษา วัฒนธรรมไทยไว้เพื่อที่จะ ส่งต่อหรือ ให้กับลูกก็ขอให้พระองค์ทรงช่วย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ให้เราสอนด้วย ความเข้าใจสอนด้วยท่าทีแห่งแง่บวก และสอนด้วยความรักที่แท้ เพื่อเขาจะได้รับผลประโยชน์จาก วัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมอเมริกันที่นี่ เพื่อเขาจะได้เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสังคม และจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความ สมบูรณ์และเต็มไปด้วยศักยภาพที่พระองค์ทรงประทานให้เขา ขอขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ที่พวกเราได้ใช้เวลาสั้นๆ ก็ขอให้พระองค์ทรงสอนทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ครับ อาจารย์สุชาติบอกว่าอาทิตย์หน้านี้ผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง การสื่อสารภายในครอบครัว ในบริบทที่เรียกว่าข้ามวัฒนธรรมอย่างนี้ จะสื่อสารยังไง จะพูดยังไง จะคุยกับลูกยังไงนะครับ เข้าไปละเอียดอีกนิดหนึ่ง เรียกว่าระบบ communication สื่อสารนะครับ
ใครมีคำถามอะไรไหมครับ เพราะเด็กยัง เล่น กีฬาอยู่ข้างนอกมีไหมครับ
ก็จะขอบคุณอาจารย์มากเลยที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงลูกคือสองวัฒนธรรมมาอย่างที่อาจารย์พูดบางครั้งเนี่ยเราก็อธิบายให้ลูกฟังลำบากแล้วบางทีแบบเวลาลูกสาวไปเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะอยู่นี่ก็ไม่ค่อยพูดภาษาไทยแล้วพอไปเมืองไทยเนี่ยเขาเป็นเอเชียแต่เป็นเอเชียไทยกับเวียดนามแต่พอไปเมืองไทยเนี่ยเขาไปบอกคนอื่นว่าเขาเนี่ย look like เอเชียแต่เขาเนี่ยอเมริกันเขาเป็นฝรั่งนะเขาพูดอย่างนี้เขาพูดเขาบอกว่าเขาเป็นฝรั่งเขาบอกอย่ามาอะไรเอเชียเขาเขาเป็นฝรั่งนะ treat เขาแบบฝรั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ฟังนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องปรับปรุงที่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกบอกให้เขาเข้าใจว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่อินเตอร์เป็นคนที่ go inter แล้ว
ใช่
เขาเขาจะได้รู้ว่าต่อไปนี้เขาจะได้ happy จะต้องพยายามแบบลูกเขาค่ะ
ใช่ คือถ้าสมมติเขาใช้ energy นะใช้พลังชีวิตไปปกป้องเพื่อคนอื่นบอกเอ๊ะทำไมหน้าตาเป็นเอเชียแล้วทำไมบอกฝรั่งถ้าเขาไม่เข้าใจก็จะหงุดหงิดแล้วก็จะนะถูกรบกวนจิตวิทยาของเขา
มีใครมีถามคำถามอะไรไหมครับ โอเค
เอ่อเมื่อสักเร็วๆเนี่ยนะฮะมีอ่าหนังสือเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ Tiger Mom ซึ่งคนอเมริกันเขาก็เรื่อง
ไทยเลยนะ
Tiger Mom อะฮะ
โอเค
นะฮะเขาเขาเขียนหมายความว่ายังไงฮะอาจารย์เขาเรื่องการเลี้ยงลูกของของคนอ่า
ผมไม่ได้อ่าน article นี้ลองคุณคุณลองว่ามานี่ว่าเขาพูดอะไร
ตามความเข้าใจของผมนะฮะผมคิดว่าอันนี้เป็นคนเขียนนี่เป็นเป็นรู้สึกจะสามีเป็น
ครับ
Caucasian เหมือนกัน แล้วก็ภรรยาเป็นอ่าเป็นคนเอเชีย
อ่าฮะ
เป็นคนจีนนะฮะจบพรินสตันนะฮะเขาก็แบบว่าเลี้ยงลูกแบบมีวินัยอ่ะนะฮะคือเลี้ยงกึ่งคนเอเชีย
ครับ ครับ
คือเอาไว้เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ค่อยให้
ครับ
freedom อะไรลูกมากนะคือเขาเขาจะพยายาม impose เรื่องเกี่ยวกับวินัยเข้าไปสำหรับอย่างอย่างคนเอเชียเนี่ยมากหน่อย
ครับ ครับ
แล้วผลมันออกมารู้สึกว่าดีกว่า เพราะว่าเออคือเท่าที่ทราบสถิติ
ครับ
การเลี้ยงลูกของคนคนอ่าคน Caucasian เนี่ยพักนี้มันก็เริ่มมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เขาก็เขาก็เลยอันนี้มาแล้วเขาก็ได้รับความสำเร็จนะฮะเป็นหนังสือที่หนึ่งในหนึ่งในสิบของ
ครับ
New York Times Bestseller เหมือนกันเคยออกทีวีอะไรบ่อยๆ
โอโอเค ผมยังไม่ได้อ่านนะ
นะฮะเขาเป็นคือเป็นหลักการเลี้ยงลูกแบบ Tiger Mom ซึ่งฝรั่งเองอาจจะเอาไปใช้
ครับครับ
ครับในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วครับคือคือประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีนักจิตวิทยาของนะอเมริกานะชื่อเอ่อ เบนจามินสปอตนะฮะ เบนจามินสปอตนะฮะเขาก็ใช้บอกว่าให้พ่อแม่เลี้ยงลูกแบบปล่อยเลย ให้อิสระแล้วไม่ต้องบังคับและไม่ต้อง say no ให้เขาแสดงออกทุกอย่างนะครับ พอรุ่นหนึ่งผ่านไปเนี่ย พอ สามสี่สิบ ปีให้หลังเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เขามาขอโทษ เขาบอกว่าซีรีส์ของเขาเนี่ยผิดไปแล้ว เพราะว่าลูกที่ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีข้อบังคับเนี่ยกลายเป็นเรียกว่า monster นะกลายเป็นที่ว่าผู้ที่ไม่มีการควบคุมไม่อะไรนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าจำเป็นเหลือเกินที่พ่อแม่จะต้องให้ guideline ให้หลักการแนะนำให้ลูกให้อยู่ในกรอบ แล้วก็เรียกว่ากรอบอย่าแคบไปให้มันกว้างหน่อย เพื่อลูกจะได้มีอิสระในการปรับตัวสร้างมีความสร้างสรรค์ในชีวิตเนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาเลยเปลี่ยนเปลี่ยนทฤษฎีของเขาใหม่ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าอย่างที่คุณแซม
ครับ
ครับคุณแซมพูดมาได้ถูกต้องก็คือว่าฝรั่งเขาเริ่ม appreciate ว่าต้องมีกฎเกณฑ์นะฮะในการที่จะเลี้ยงลูกอะไรเนี่ยแต่ก็อย่าบีบบังคับมากเกินไป อย่าให้ไปถึงขั้นที่พระคัมภีร์บอกว่าพวกท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วโทสะของลูกเนี่ยก็คือนี่เหมือนกันคืออย่าไปบีบบังคับลูกจนเรียกว่าต้องปฏิวัติพ่อแม่ก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้รอบคอบในการเลี้ยงลูกนะครับ แต่ไม่ใช่ปล่อยจนกระทั่งว่ากลายเป็น monster ขึ้น เวลานี้ผมเป็นห่วงมากเลยนะฮะผมเคยบอกภรรยาผมมาหลายปีแล้ว บอกว่าถ้าประเทศจีนเป็นมหาอำนาจเนี่ยน่ากลัว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขามี one child policy นโยบายที่มีลูกคนเดียว เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยถูกเรียกว่า spoil ถูกรักจนเรียกว่ามีผู้ใหญ่หกคนรักเด็กคนหนึ่งนะเขาถึงเรียกว่าจักรพรรดิน้อยๆ Little Emperor เพราะฉะนั้นคนจีนที่โตขึ้นมาในยุคเมาเซตุงนะฮะที่มาจนถึงเดี๋ยวนี้นะ คุณลองไปที่เมืองจีน คุณลองไปดีลกับคนจีนที่นักธุรกิจนะคุณดีลยากเหลือเกิน รู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจเอาแต่กำไรเอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางตัวเองเนี่ยลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าประเทศจีนเป็นมหาอำนาจ ผมบอกว่า watch out อันตรายแล้วก็น่ากลัวนะฮะถ้าเด็กที่ไม่มีการถูกสอนถูกปล่อยตัวมากเกินไปเนี่ยเขาจะไม่มีระบบระเบียบในการดำเนินชีวิต อันนี้ก็เป็นข้อคิดอย่างนะฮะในชีวิตของเราครับ
ครับผมก็คิดว่าอาทิตย์หน้าจะค่อยมาเรียนต่อแต่ขอแนะนำนะครับ อาจารย์แนนซี่ภรรยาของอาจารย์ ช่วยยืนขึ้นหน่อย Would you please stand up? เอาได้แล้วนะครับโอเคครับ เราจะทานอาหารนะครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์ผมขอตัวได้ไหมอาทิตย์หน้า นานๆเพราะว่านัดลูกไว้เขาจะมานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันแล้วผมจะอยู่ทานข้าวอาทิตย์หน้า
เออครับขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ โทษทีมาสายแล้วก็นะ
โอเค ไม่มีปัญหาอาจารย์
ฮะ
เออ ขอบคุณมากจ้ะ เออเออลองทำดูสิ
ครับพระเจ้าอวยพรนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
โกโกประกาศออกมา โกโกอยู่ไหน
เอา
เออ
ชีเขาบอกเราใช่ไหมเขาบอกชีไม่มีเก่งปลอมด้วย